สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแล้วจ้านะคะ ก็ก่อนอื่นคงต้องแสดงความดีใจกับหลาย ๆ ท่านที่มีความโชคดีเนาะก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆอย่างนี้ตลอดไปค่ะนะคะ ก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้จัก อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นอาจารย์สอนเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัส7ตัวก็ฐานโหราศาสตร์ไทยลายมือโงเห้งไพ่ออราเคิลนะคะ รวมไปจนถึงวิชาที่โดดเด่นและ โจดจันกันมากๆก็คือวิชาดาวนำโชคนั่นเองนะคะ เป็นวิชาที่ว่าด้วยเกี่ยวกับการเอาตัวเลขดาวดวงดาวที่จรเข้ามานะคะ แล้วจับหลายหลากวิชาเข้ามาบวกผสมสารกันอย่างชัดเจนว่างวดนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ โอ้โหแม่นเวอร์แม่นมากๆนะคะ เป็นศาสตร์ที่อาจารย์ใช้หลักของโหราศาสตร์ที่ศึกษามาถึง 16 ปีในการคิดค้นเลขตัวนี้มานะคะ รอบที่แล้วก็ปังค่ะนะคะ อาจารย์ก็ปัง <laughs> นะคะ ก็หลาย ๆ ท่านก็ปังเช่นเดียวกันเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮง ๆ ค่ะ ก็ เรามาดูผลงานดีกว่านะคะพูดไป2ไพเบี้ย นิ่งเสียตั้มรึงทอง นิ่งก็ไม่รู้สินะโอเคนะคะ เรามาดูในส่วนของราศีไหนจะจับเงินล้านกันดีกว่าเนาะในส่วนของราศีนะคะอาจารย์ให้ในส่วนของราศีพฤษภค่ะ97ตรงๆโอ้โหแม่นเสียไม่มีเชียแหละนะคะ แล้วก็ราศีธนูค่ะ อาจารย์ให้19ร่างตรงๆโอ้โห1991โอ้โหแบบ อะไรจะแม่นขนาดนั้น <laughs> นะจ๊ะอ่ะโอเคค่ะสำหรับ ส่วนของทักษะไหน ทักษะพารวยนะคะ งวดนี้โอ้โหโดดเด่นใช้ไร ไม่ต้องบอกใครรู้แล้วรู้แล้วนะคะ ก็คือ91 ตรงๆค่ะในวันอาทิตย์นั่นเอง คนวันอาทิตย์จะต้องรวยแน่นอนนะคะ แล้วก็คนวันพุธค่ะนะคะ อาจารย์ให้97ค่ะนะจ๊ะ แล้วก็ ในส่วนของออมสินนะคะออก04แต่อาจารย์ให้40ค่ะโอเคก็แบบนี้เนาะสำหรับรอบนี้ออกอะไรก็คงอาจจะต้องตามคลิปไปดูค่ะว่าอาจารย์พูดว่าอย่างไรเนาะส่วนสำหรับเลขเด็ดตาทิพย์ค่ะ นะคะ เดี๋ยวต้องแจ้งนี้ก่อนอาจารย์ให้ตัวนี้เป็นเลข6นะคะเพราะว่ามันมีความน่าจะเป็นของมันเพราะเนื่องจากว่าดาวศุกร์มันย้ายเนาะอาจารย์ก็เลยคิดว่าแต่อาจารย์พูดเสมอนะคะว่า6กับ9ตัวเดียวกันนะ ก็พอดีงวดนั้นดาวมันย้ายอาจารย์ก็หวั่นใจอยู่ว่า6มันน่าจะมาเพราะว่าเราให้กำลัง ของดาวย้ายด้วยนะคะปรากฏว่ามันไม่ออกรัฐบาลค่ะมันไม่ออกออมสินค่ะ6 6 6 6อ่าฮะเนาะแต่มันก็ไม่เชิงค่ะเพราะว่ารัฐบาลมันก็ออก91เช่นเดียวกันนี่ มันอยู่ตรงนี้แหละค่ะไม่ไปไหนหรอก6กับ9เนี่ย <laughs> นะคะ9อะไร91ค่ะซึ่งเราต้องยอมรับเลยอย่างคุณพี่ขออนุญาตพี่ละออเนาะคุณพี่ละออเขาฟังแล้วเขาก็ไปเสี่ยงโชคแล้วก็รวยอยู่เรื่อยๆค่ะแล้วก็ ทำบุญแผ่บุญให้อาจารย์ต่ายด้วยอาจารย์ต้องขออนุโมทนาสาธุกับพี่ละออด้วยละกันนะคะขอบคุณมากๆเลยเนาะแล้วก็9อะไร97ค่ะนะ91 97เนาะโอ้โห97บน91ล่าง แม่นจริงๆนะคะ3ตัวเนี่ยอาจารย์ไม่พลาดหรอกใครดูเหอะเนาะนะคะแล้วก็2ตัวล่างค่ะไอ้3ตัวล่างค่ะ2 6 5อย่างนี้ค่ะแม่นมะมะเลยอ่ะแม่นมะมะเลยเนาะ โอเคค่ะนะคะ สำหรับสูตรหนึ่งค่ะนะคะก็มีสมาชิกเข้ามา หลายท่านสอบถามเข้ามาเนาะสูตรหนึ่งของอาจารย์จะเป็นแนวตั้งสูตรสองจะเป็นแนวนอนสูตรหนึ่งสูตรสองต่างกันอย่างไรก็ต่างกันตรงที่ว่าสูตรหนึ่งเบิ้ลหาไม่นับเพราะอะไรคะเอาไม่อยู่นะคะดังนั้นแต่ถ้าเกิดสมมติเบิ้ลหาเมื่อไหร่ก็ให้ไปดูในสูตร2นะคะประมาณนี้เนาะสูตรหนึ่งนะคะอาจารย์บอกในสมาชิกของ VIP ค่ะว่า7เด่นนะคะ7เด่นก็ไปดูที่ล็อก7ค่ะนะคะ7ลักลงมาคือ709แบบนี้ค่ะไม่รู้จะทนไหวไหมเนี่ยโอ้ อย่างนั้นเลยล่ะคะอาจารย์ชายถูกต้องเลยค่ะนะประมาณนี้เนาะก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิก VIP ด้วยเนาะนะคะแล้วก็ สำหรับเลขดับบนนะคะเลขดับบนงวดของวันที่1ธันวาคมนะคะอาจารย์ เลขออกก็คือ91นะคะเลขดับบนคือเลขลดต้นทุนเพื่อที่จะไม่ต้องมานั่งเปลืองเงินซื้อนะคะประมาณนี้เนาะแต่ถ้าท่านใดชอบก็เล่นน้อยลงก็แล้วกันอย่างเช่นอาจารย์บอก29ดับนะคุณก็เล่นให้มันน้อยลงคุณจะได้ไม่ต้องเปลืองเงินมากเช่นตกลงว่าจะซื้อสัก10ใบเอาเหลือสักใบเดียวพอแบบนี้ค่ะนะคะเนาะใบเดียวก็ลุ้นได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้เนาะแต่เรามาสแกนดูกันว่า91มีเอ๊ะ97มีหรือไม่ตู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  ตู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 บ่งบอกเลยค่ะว่า97ดับเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะประมาณนั้นเลยก็ เป็นแนวทางค่ะก็ดับอย่างเงี้ยเรื่อยๆมาทุกรอบทุกรอบเลยเนาะถ้าใครมาดูเนี่ยจะทราบเลยว่าเลขดับไม่ว่าจะเป็น คลิปไหนก็ตามมันเข้าทุกคลิปทุกคลิปนะคะไม่ว่าจะเป็นทักษะก็เข้านะคะเลขดับก็ดับจริงๆนะคะไม่ว่าจะดับบนหรือดับล่างเอาดับจริงๆโดยเฉพาะเลขละเดชตาทิพย์อันนี้เป็นยอดฮิตกันทุกคนก็จะเข้ามานะคะประมาณนี้เนาะโอเคนะคะอ๋อลืม อ่ะโอเคนะคะประมาณนี้เลยก็แสดงความดีใจด้วยละกันเนาะแล้วก็สำหรับ ท่านที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการเข้า VP นะคะก็ดูปฏิทินก่อนละกันนะคะเล่มปฏิทินนะคะรอบนี้งวดของวันที่1ธันวาคมนะคะอาจารย์ให้97ตรงๆเลยค่ะนะ เนาะประมาณนี้นะคะก็ประมาณนี้เนาะใครมีก็สามารถงัดขึ้นมาดูได้นะคะซึ่ง ปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ปีนี้คลอดแล้วนะคะคลอดแล้วค่ะจัดโปรโมชั่นสำหรับเดือนธันวาคมนะคะก็คือซื้อก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะก็คือจัดโปรโมชั่นของเดือนธันวาคมก็คือถ้าคุณซื้อ1เล่มในเดือนธันวาคมคุณจะได้ส่วนลด คุณจะได้ VP ของจันต่ายแถมฟรีอีก3งวดนะคะพร้อมทั้งได้ของปี66จนถึงธันวาคมอีกฟรีอีกนะคะโอ้โหได้ทั้งปฏิทินได้ทั้งเลขของ VDP เลขคัดเลขเน้นให้นะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ ยัง สามารถดูได้จนถึงสิ้นปีธันวาคมเลยนะคะ1ปีเต็มๆ24งวดเนาะนะคะประมาณนั้นเลยบอกได้เลยว่าแม่นมากๆนะคะอย่างงวดนี้97นี่ชัดๆเลยชัดๆเลยเนาะนะคะประมาณนี้เนาะท่านใดอยากได้ก็สามารถกิ้งก้างกันเข้ามานะคะ เล่มนี้ปี67นะคะผลิตมาจำนวนไม่เยอะนะคะหมดแล้วหมดเลยถ้าอยากจะเอาอยากจะได้ก็คงอาจจะต้องเป็นไฟล์ภาพแทนถ้าหมดแล้วนะคะแต่ณขณะนี้ยังเหลืออยู่ไม่กี่เล่มถ้าท่านอยากได้ก็ติดต่อเข้ามานะคะนะในราคา 2,999 บาทค่ะเดี๋ยวจะติดต่อที่หมายเลขนี้เลยนะคะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะสำหรับเบอร์อีกอันนึงนะคะเป็นเบอร์เก่า 0909282626 และ ID Line 635915 สามารถติดต่อได้ทั้ง2เบอร์นะคะ ประมาณนี้เลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนก็ดีเรื่องของการเข้า VP ก็ดีและเรื่องของการสั่งปฏิทินก็ดีและที่สำคัญค่ะเรื่องของการทำบุญเนาะพิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญเดี๋ยวอาจารย์จะส่งเลขที่บัญชีบุญไปให้คุณได้ร่วมบุญกันตอนนี้มีข่าวบุญสำคัญมากๆเลยค่ะทางวัดระฆังกำลังจะสร้างหอเจดีย์เนาะก็ต้องเตรียมเงินงบประมาณมหาศาลมากๆนะคะก็ อาจารย์ก็ไปร่วมบุญสร้างระฆังอะค่ะลูกละ 140,000 บาทนะคะก็ใครอยากร่วมบุญกับอาจารย์เนี่ยคือเขาจะเป็นระฆังสี่ทิศตามใน Facebook ที่อาจารย์ลงไว้ให้นะคะรูปร่างแบบนั้นเลยเนาะนะคะ สี่ทิศนะคะแต่เป็น8ลูกเนาะนะคะ4ทิศ8ลูกก็เป็น2ลูกนะคะด้านอาจารย์จองลูกแรกเลยนะคะแล้วก็จะสลักชื่อไว้ให้เดี๋ยว ใครร่วมบุญต้องรีบลงเลยนะคะราคา 15,000 บาทไม่ใช่ใครร่วมบุญกับอาจารย์ 15,000 บาทอาจารย์จะสลักชื่อให้มันจะเป็น4ทิศเนาะนะคะ4ทิศ4ด้านด้านละ 15,000 บาทที่เหลือเดี๋ยวอาจารย์จัดการเองนะคะ ร่วมบุญกันเพราะว่าถ้าทำคนเดียวเดี๋ยวชีวีว่าจะวายวาน <laughs> นะคะมันจะไปไวก็ต้องร่วมกันนะคะเพราะว่าเป็นงานบุญใหญ่กันเนาะนะคะหนึ่งด้าน 15,000 บาทตอนแรกอาจารย์คิดว่าจะเอา 20,000 แต่ด้วยปัจจัยด้วยเศรษฐกิจด้วยอาจารย์ว่าเอา 15,000 ก็พอนะคะ15,000 บาทใคร บริจาคมาอาจารย์จะเขียนชื่อให้ ได้ไม่เกินพ่อแม่ลูกนะคะลูกนี่ของแค่2คนนะไม่ใช่ลูก6คนไม่ไหวนะคะเพราะว่ามันจะไม่พอเขียนนะคะ ก็เอาเป็นว่า 3-4 คนพอนะคะใน1ด้านเนาะนะคะราคา 15,000 บาทท่านใดอยากร่วมบุญกับอาจารย์ก็ขอเชิญค่ะนะจ๊ะซีบอกให้นะคะเดี๋ยวยิ่งทำเนี่ยมันเป็นหอระฆังเนาะแล้วก็ในตัวระฆังเนี่ยจะบรรจุ เห็นพระอาจารย์ท่านพูดบอกว่าจะบรรจุพระสมเด็จ 84,000 องค์ก็คือ 84,000 พระธรรมขันธ์นั่นแหละเป็นกุศโลบายในเรื่องของบุญนะคะก็จะบรรจุเข้าไปในระฆังด้วยนะคะแล้วก็ระฆังนี้นอกเหนือจากไม่ได้เอามาตีแล้วยังเอาไว้ให้คนกราบไหว้ได้ด้วยอีกเช่นเดียวกันเนาะก็เป็น อภิมหาบุญใหญ่ <laughs> นะคะใครอยากร่วมบุญก็ขอเชิญค่ะนะคะในราคา 15,000 บาทติดต่อเข้าหาอาจารย์หมายเลขนี้เลยนะคะ 0815915987 0815915987 เบอร์โทรเบอร์ ID Line อันเดียวกันนะคะพิมพ์คำว่าขอร่วมบุญเนาะแล้วก็จะทำบุญเท่าไหร่ว่ามานะคะทั้ง 15,000 บาทอาจารย์จะสลักชื่อให้มีสี่ทิศอาจารย์จองละด้านหนึ่งก็จะเหลือ3ด้านดังนั้นก็จะเหลืออีก3ท่านที่จะมาร่วมบุญกันนะคะประมาณนี้เนาะโอเคสำหรับงวดของเดือนธันวาคมงวดเลขดับล่างนะคะงวดนี้ออก91เรามาสแกนดูกันว่ามาหรือไม่ตุ๊ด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  ตุ๊ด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 นั่นบ่งบอกเลยค่ะเลขดับล่างของเราเอาอยู่ค่ะนะคะสำหรับงวดนี้ค่ะ งวดของวันที่16ธันวาคมของอาจารย์ให้ 9818 1045 810137 2148 9934 1300 แล้วก็59ค่ะแคปหน้าจอดูนะคะ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอโอเคค่ะอาจารย์คิดว่าน่าทุกคนน่าจะทันแล้วเนอะนะคะอย่างน้อยเป็นแนวทางเป็นการเป็นเขาเรียกว่าเป็นเลขดับต้นทุนนะคะประมาณนี้เนาะโอเควันนี้อาจารย์อาจจะต้อง bye bye ไปก่อนนะคะแล้วพบกับอาจารย์ใหม่ในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์สิ่งหนึ่งที่ขออยู่เรื่อยๆก็คืออยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้อาจารย์ค่ะกดแชร์เพื่อเป็นการบอกบุญให้กับทุกคนนะคะแล้วก็กดติดตามอยู่ ด้านล่างขวามือค่ะ Subscribe หรือติดตามนั่นแหละนะคะพอกดเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นระฆัง3ลูก1 2 3กดลูกบนที่เขียนว่าทั้งหมดเพื่อจะเป็นการแจ้งว่าคลิปใหม่ๆที่เข้ามามีอะไรมั่งแจ้งเรามาหมดเลยนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้อาจารย์ด้วยวันนี้อาจจะต้อง bye bye สำหรับในวันนี้อ๋อลืมบอกเรื่องของ VP เนาะ1เส้นนะคะจะเข้า VP ของอาจารย์ต่าย3งวดเนาะ3งวดแล้วก็ได้สูตร1นะคะเอาไปใช้ฟรีๆ1สูตรค่ะนะคะและใช้ได้ตลอดชีพใช้ได้กับหวยด้วยนะคะ3เส้นนะคะอาจจะเป็นพี่หยกเขียวนะคะ หยกน้ำผึ้งนะคะ Tiger Eye นะคะอย่าง3เส้น3อย่างนะคะก็จะได้ VP ของอาจารย์ต่าย10งวดพร้อมกับ ได้สูตร1และสูตร2นะคะพร้อมทั้งได้ส่วนลดอีก 50% จากอาจารย์ต่ายทันทีเลยค่ะนะก็ใครอยากได้เลขเน้นๆเลขของการไปกระชับความของตัวเองก็สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยนะคะวันนี้อาจารย์ต่ายอาจจะต้องบ๊ายบายไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย